หลวงพ่อแดง แห่งวัดเขาบันไดอิฐท่านเป็นพระเกจิที่มีญาณสมาธิแก่กล้า มีจิตตานุภาพสูงพอที่จะเพ่งเครื่องรางให้ขลังได้ ผ้ายันต์และเหรียญลงยันต์ของหลวงพ่อแดงจึงมีผู้นิยมเสาะหาไปบูชากันมาก แม้ท่านจะมรณภาพไปตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2517 แต่ความนิยมเลื่อมใสศรัทธาความเชื่อมั่นในกฤตยาคมอภินิหารและอาคมขลังในวัตถุมงคลของท่านก็ยังไม่เสื่อมคลายหลวงพ่อรูปนี้ท่านมีอะไรดีทำไมใครๆทั่วสารทิศจึงพากันมาวัดเขาบันไดอิฐกันไม่ขาดสาย หลวงพ่อแดง หรือ พระครูญาณวิลาส เกิดที่ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี บิดาชื่อนายแป้น มารดาชื่อนางนุ่มนามสกุลอันแสง เกิดเมื่อวันพุธขึ้น2 ค่ำเดือน 11 พ.ศ. 2422 ในวัยเด็กท่านก็ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาไม่มีโอกาสร่ำเรียนหนังสืออย่างเด็กสมัยนี้จนกระทั่งอายุ 20 ปี พ่อแม่ก็หวังจะให้บวชเรียนจึงพาไปฝากกับท่านอาจารย์เปลี่ยนวัดเขาบันไดอิฐเพื่อจะได้เล่าเรียนและบวชเป็นพระภิกษุต่อไป พระภิกษุแดงเมื่อได้บวชก็ประพฤติเคร่งครัดต่อพระวินัยและปฏิบัติต่อพระอาจารย์เปลี่ยนเป็นอย่างดี อาจารย์เปลี่ยนจึงรักใคร่มากกว่าศิษย์คนอื่นๆ และยังได้สอนวิชาการวิปัสสนาและวิธีนั่งปลงกรรมฐานให้รวมถึงถ่ายทอดวิชากฤตยาคมให้อย่างไม่ปิดบัง หวงแหนเหตุนี้จึงทำให้พระภิกษุแดงเพลิดเพลินในการศึกษาวิชาความรู้จนสึกยิ่งนานวันก็ยิ่งสำนึกในรสพระธรรมก็เลยไม่คิดสึกเลยจึงกลายเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่มีอาวุโสสูงสุด จนกระทั่งพระอาจารย์เปลี่ยนมรณภาพลง พระภิกษุแดงรับหน้าที่เป็นสมภารวัดเขาบันไดอิฐแทนกลายเป็นหลวงพ่อแดง ตั้งแต่พ.ศ. 2461 เป็นต้นมาและแม้ท่านจะได้เป็นสมภารซึ่งต้องมีภารกิจมากแต่ท่านก็ยังปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิในถ้ำเพื่อแสวงหาวิมุตติภาวนาทุกวัน ญาณสมาธิจึงแก่กล้าจิตนิ่งบริสุทธิ์จนว่ากันว่าท่านมีหูทิพย์ตาทิพย์ หลวงพ่อแดงไม่เคยอวดอ้างในญาณสมาธิของท่านแต่ผลของความศักดิ์สิทธิ์ในเลขยันต์เป่ามนต์ของท่านก็ได้สำแดงออกมาให้ประจักษ์ว่าคุ้มครองป้องกันภัยได้แน่ๆ โดยมีเรื่องเล่ากันมาว่า ในระหว่างพ.ศ. 2477 ถึงพ.ศ. 2480 เวลานั้นเกิดโรคระบาดสัตว์วัวควาย เป็นโรครินรอเปรส ซึ่งเป็นโรคปากเท้าเปื่อยที่ติดต่อร้ายแรง พากันล้มตายเบื่อสัตว์แพทย์ก็ไม่มีต้องขอให้ทางการมาช่วยฉีดยาราษฎรจึงพากันไปหาหลวงพ่อให้ช่วยปัดเป่าป้องกันโรคระบาดสัตว์ให้ด้วย หลวงพ่อแดงจึงปลุกเสกลงเลขยันต์ในผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมเล็กๆแจกให้ชาวบ้านที่เลี้ยงวัวควายนำไปผูกปลายไม้ปักไว้ที่คอกสัตว์ของตน ปรากฏผลว่าคอกสัตว์ที่ปักผ้าประเจียดยันต์หลวงพ่อแดงไม่ตายเลยทุกบ้านในตำบลใกล้เคียงวัดเขาบันไดอิฐเมื่อรู้กิตติศัพท์จึงพากันมาขอยันหลวงพ่อแดงทุกวันมิได้ขาด กระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สองคือมหาสงครามเอเชียบูรพามีทหารญี่ปุ่นมาขึ้นที่ประจวบคีรีขันธ์ก็เกิดการต่อสู้กับทหารอากาศของไทยที่นั่นชาวเพชรบุรีก็ตระหนกตกใจแล้วชักชวนกันหาหลวงพ่อแดงท่านก็ลงผ้าประเจียดยันแจกให้คุ้มครองป้องกันตัว เมืองเพชรบุรีเมื่อพ.ศ. 2487 เกิดภัย สงครามชนิดร้ายแรงมีระเบิดลงทุกวันทำลายสถานีรถไฟสะพานข้ามแม่น้ำ บ้านเรือน โรงเรียนต้องสั่งปิดข้าราชการไม่ได้ไปทำงานทุกหน่วยยรทุกหน่วยราชการปิดหมดและปรากฏเรื่องเป็นที่ฮือฮาว่าบ้านคนที่มีผ้ายันหรือห้อยเหรียญ หลวงพ่อแดงกลับไม่ได้รับอันตรายใดๆเลยหลวงพ่อแดงจึงดังใหญ่จนสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองกิตติคุณของหลวงพ่อในทางกฤตยาคมจึงปรากฏความศักดิ์สิทธิ์แพร่หลายยิ่งขึ้น ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแดงปรากฏอีกครั้งเมื่อเกิดคอมมิวนิสต์ยวนเหนือบุกยวนใต้ประเทศไทยต้องส่งกองพันเสือดำออกไปช่วยพันธมิตรรบในยวนใต้ก็ปรากฏว่าทหารไทยที่ไปปฏิบัติหน้าที่รบในเวียดนามคนที่มีเหรียญหลวงพ่อแดงห้อยคออยู่ไม่ถูกอาวุธเป็นอันตรายแก่ชีวิตสักคนทั้งที่เข้าประจันบานอย่างหนักเป็นที่สงสัยของเพื่อนทหารต่างชาติว่าทหารไทยมีของดีอะไรได้รับคำตอบจากทหารไทยว่ามีเหรียญหลวงพ่อแดง ท่านเป็นพระใจดีมีเมตตาสูงและอารมณ์ดีเสมอไม่ชอบดูด่าว่าใคร โดยเฉพาะคำหยาบคายถึงพ่อแม่ท่านห้ามขาดท่านว่าทุกคนเขาก็มีพ่อมีแม่การด่าถึงบุพการีทำให้ความดีงามเสื่อมถอยถึงห้อยพระท่านก็ไม่คุ้มครอง หลวงพ่อแดงมรณภาพด้วยโรคชราเมื่ออายุ 96 ปีพรรษาที่ 74 ก่อนตายท่านเคยพูดกับพระปลัดบุญส่งธมัมปาโลรองเจ้าอาวาสวัดขณะนั้นว่า เมื่อฉันหมดลมหายใจแล้วอย่าเผา ให้เก็บร่างฉันไว้ที่หอสวดมนต์และให้เอาเหรียญที่ปลุกเสกรุ่นหนึ่งใส่ปากไว้พร้อมเงินพดด้วงหนึ่งก้อนส่วนนี้ฉันเอาไปได้และให้เอาขมิ้นมาทาตัวฉันให้เหลืองเหมือนทองคำ และหลังจากที่หลวงพ่อแดงมรณภาพแล้ว ก็ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ที่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า อภินิหารของหลวงพ่อแดงมีจริงกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองเพชรบุรีท่านหนึ่งซึ่งจู่ๆท่านก็มีนิมิตฝันเห็นบ่อน้ำโบราณที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นก้ามปูใหญ่ พอขุดก็พบบ่อน้ำนั้นจริงๆบ่อน้ำแห่งนี้หลวงพ่อแดงเคยพูดไว้สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ว่าเป็นบ่อน้ำวิเศษ และขณะที่ขุดยังพบหัวพญานาคสีขาว แบบปูนปั้นอยู่ที่กันบ่อด้วยหนึ่งหัวเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันแห่มาเพื่อจะตักน้ำเอาไปใช้กัน แต่ปรากฏว่าพบงูใหญ่ตัวหนึ่งนอนขดอยู่ใต้สังกะสีที่เอาไว้ปิดปากบ่อชาวบ้านที่เห็นบอกว่าลักษณะงูที่เห็นนั้นมีหงอนที่หัวด้วย ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีชาวบ้านกล้าเข้าไปตักน้ำที่บ่อนี้อีกเลย ที่น่าแปลกอีกก็คือนายตำรวจท่านหนึ่งซึ่งเคยมาช่วยงานในวัดก็ฝันเห็นหลวงพ่อแดง ท่านมาต่อว่าทำอะไรทำไมไม่บอก นายตำรวจก็ไปเล่าให้พระปลัดบุญส่งเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันฟังท่านก็ไม่เชื่อแล้วยังสั่งให้ย้ายศาลเก่าสองศาลบริเวณเชิงเขาบันไดอิฐเพื่อปรับปรุงบริเวณโดยไม่ยอมทำพิธีเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพราะท่านเป็นคนไม่เชื่อไสยศาสตร์ ปรากฏว่าพอตกเย็นก็เกิดอาการผิดปกติอยู่ๆคอก็เริ่มบิดและตัวแข็งไปทั้งตัว ขยับไม่ได้ชาวบ้านมาเยี่ยมเห็นว่าอาการหนักมากจึงช่วยกันพาส่งโรงพยาบาลเปาโลแต่พอถึงโรงพยาบาล อาการที่เป็นกลับหายราวปลิดทิ้งและเมื่อเอ็กซเรย์พร้อมตรวจอย่างละเอียดก็ไม่พบว่าเป็นอะไรเลยและระหว่างที่นอนพักรักษาตัวอยู่ท่านก็พูดออกมาคนเดียวโดยไม่รู้ตัวว่า ของดีมีอยู่ผ่านไปผ่านมาไม่ใช้ต้นก้ามปูตรงนั้นเป็นบ่อน้ำให้ขุดลงไปแล้วจะเจอมีของดีทำไมไม่รักษา ในภายหลังที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วพระปลัดบุญส่งก็ได้ฝันอีกครั้งในความฝันท่านเห็นคนนุ่งผ้าถกเขมรมาหามาบอกว่าเขาเป็นคนมัด หลวงพ่อเองพูดแล้วเขาก็เอามือรีดที่ตัวหลวงพ่อ เหมือนรีดเอาไขมันออกทั้งขาและแขนจนหลวงพ่อพระประหลัดบุญส่งสะดุ้งตื่น และพอตื่นขึ้นมาก็ยังเห็นผู้ชายคนนั้นอยู่ในห้องพอถามชื่อ เขาก็ถอยออกไปแล้วตอบกลับมาว่า เขาเป็นเปรต จากนั้นก็หายวับกลายเป็นแสงไฟพร้อมเสียงจี๊ดดังมาก ซึ่งพระในวัดก็ได้ยินกันทั่ว เรื่องนี้ได้ทำให้ พระประหลัดบุญส่ง เจ้าอาวาสวัดเขาบันไดอิฐรูปปัจจุบัน ยังยอมรับว่าไสยศาสตร์และอภินิหารของหลวงพ่อแดงนั้นมีจริง เพราะเจอแล้วด้วยตัวท่านเอง